สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิกเนี่ยเรียกว่าดึกมากๆ เวลาที่กำลังอัดวิดีโอนะครับ อยู่ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือ ห้าทุ่มห้าสิบห้าโดยประมาณนะครับ อีกประมาณห้านาทีเนี่ยก็จะข้ามนะครับไปวันพุธแล้วนะ สืบเนื่องมาจากว่านะครับ น้องเพชรได้นำตัวปืนกระบอกนี้เป็นปืนหักรามขนาดจุดสามแปดทะเบียนนำจดปีสองห้าหนึ่งแปดเนี่ยไปให้ช่างทำการนะครับซ่อมเรื่องของเข็มแทงชนวนนะจุดหนึ่งนะครับที่มันชำรุดไป แล้วก็ปรากฏว่านะครับก็มีการลมดำเนี่ยมาใหม่ นะน้องเพชรก็ให้ความกรุณานะครับนำมาส่งให้ที่ติวเตอร์ของผมเนี่ยในช่วงของค่ำคืนวันนี้นะครับวันอังคารก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องเพชรไปอย่างสูงที่ให้ความกรุณานำตัวปืนมาให้ผมเนี่ยรีวิวนะครับเพื่อเป็นการศึกษาให้กับสมาชิกท่านอื่นๆเนี่ยได้รับชมนะครับปืนที่เรียกว่าหายากมากๆนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะ นำปืนออกมาทุกๆครั้งก็ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับจับถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไก ทำการเปิดลำกล้องนะครับระบบก็คือใช้การกดที่ด้านหน้าของกรงไกนะกดลงไปนะครับเพื่อเปิดลำกล้องดู ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าไม่มีลูกปืนปลอดภัยนะนี่น้ำมันกระเด็นนะครับเรียกว่าเพิ่งจะมาสดๆร้อนๆนะครับช่างเพิ่งทำเสร็จนะ โอเคนะครับปืนกระบอกนี้ปลอดภัย จุดที่น้องเพชรเนี่ยให้ช่างทำการปรับปรุงนะครับก็คือเรื่องของเข็มแทงชนวนปกติแล้วเนี่ยเข็มมันจะหักนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการปรับปรุงเนี่ยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับตัวเข็ม นะผมจะเอามือกดนะครับตัวนี้เสมือนว่าเป็นนกสับลงไป ปึ๊บอ่าดูนะครับ ก็จะมีเข็มเนี่ยโผล่ออกมานะครับก็เรียกว่าแบบนี้ยิงได้แน่นอนกำหนดการยิงทดสอบเนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์ช่วงบ่ายๆนะครับหลังจากที่ผมติวพิเศษนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะเดินทางไปที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับเพื่อทำการยิงทดสอบนะปืนกระบอกนี้นะครับเรียกว่ารอลุ้นนะครับรอลุ้นเป็นปืนที่ผมเนี่ยอยากยิงนะครับเพราะว่าเป็นขนาดจุดสามแปดน่าจะยิงได้นุ่มนวลนะครับพอสมควรนะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของมิติตัวปืนใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับตัวปืนเนี่ยทางด้านขวาของตัวปืนนะครับมีความยาวเนี่ยประมาณสักฝ่ามือผมเองนะเรียกว่า พอเหมาะมากๆนะครับพอเหมาะมากๆทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับแบบสวยงาม เดิมๆเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ได้รมดำนะครับเดิมๆของเขาอันนี้ก็ไปทำการรมดำมาใหม่นะครับซึ่งมีความสวยงามเนี่ยนะพอสมควรนะครับพวกนี้ก็คือเป็นคราบน้ำมันนะเช็ดดีๆนะครับก็จะมีความเงาเนี่ยสวยมากๆนะครับกระบอกนี้ทางด้านขวานะครับผ่านไป ทางด้านซ้ายนะครับเช่นกันด้านหลังก็เป็น checker นะครับกันลื่น นะคล้ายๆกับตัวขนาดจุดสี่หนึ่งศูนย์นะครับพอดีว่าจุดสี่หนึ่งศูนย์เนี่ยอยู่ในตู้เซฟนะครับไม่ได้ลงมานะเดี๋ยวเอาไว้นะครับมีโอกาสก็จะลองเปรียบเทียบนะครับสองตัวเนี่ยเข้าด้วยกันนะซึ่งวันเสาร์ก็น่าจะติดไปสองตัวนะครับเอาไปยิงเทียบกันดู นะโอเคนะครับเรียกว่าสวยงามนะครับทีนี้นะครับในการรมดำเนี่ยมันทำให้ระบบต่างๆเนี่ยมีความ fitting เนี่ยพอสมควร เรียกว่ารู้สึกได้เลยนะครับว่าในการที่นะเปิดนะครับตัวลำกล้องเนี่ยมันจะฟิตหน่อยทีนี้เดี๋ยวลองใส่ลูกนะครับบรรจุเข้าไปดูว่าจะมีการคับหรือไม่นะแล้วก็การติดปลอกเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับยึดถือหลักความปลอดภัยนิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับเสมอ นะนกชิดโครงนะครับก็ถือว่าเป็นตัว safety นะครับตัวหนึ่งทีนี้นะครับจะลองใส่ลูกเข้าไปเพื่อดูว่ามันจะคับไหมค่อยๆดูนะครับปึ๊บ สบายๆนะครับอีกทีนึงนะเรียกว่ามีความพอดีนะครับมากๆเลยนะไม่คับไม่หลวมนะครับลำกล้องเนี่ยพอดีเลยทีนี้ดูการปิดนะครับนะออกแรงปิดนะครับปึ๊บ อ่า สบายๆนะครับถือว่าโอเคมากๆเลย นะระบบเนี่ย fitting พอสมควรนะครับทีนี้ดูการคัดปลอกนะว่าจะดีดได้ไหมนะครับลองดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ให้มันดีดไปทางด้านนู้นปึ๊บ อ่าดูนะครับพร้อม อ่าเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าดีดปลอกได้ปกตินะครับสบาย นะ เป็นปืนที่ผมเนี่ยรอคอยนะครับในการยิงเนี่ยพอสมควรนะครับเพราะว่าอยากยิงมากๆปืนกระบอกนี้นะครับใช้ลูกจุดสามแปดยิงเนี่ยน่าจะสนุกนะครับแล้วก็แรง recoil เนี่ยน่าจะสบายสบายมือ ระยะในการยิงเนี่ยน่าจะอยู่นะครับประมาณสัก ห้าถึงหก เมตรหรือว่าสิบเมตรเนี่ยลงมานะครับน่าจะพอไหวอยู่เพราะว่าตัวปืนนะครับเช่นเดิม นะไม่มีเกลียวนะครับในลำกล้องทำให้ระยะในการยิงเนี่ยสั้นลงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นปืนที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะครับควรค่าแก่การศึกษานะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่เลยนะครับ เป็นทะเบียนคุมปืนนี่คือเลขทะเบียนปืนซึ่งก็จะตรงกับในแบบป สี่นะครับนะหายากนะครับเรียกว่าหายาก จริงๆเนี่ยปืนนะครับไทยประดิษฐ์เนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าที่มีทะเบียนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความโชคดีนะครับมากๆที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยให้ความอนุเคราะห์ให้ความเมตตานะครับที่เอาตัวปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมาให้ผมเนี่ยรีวิวนะครับมาให้จับสัมผัส นะเรียกว่า เป็นบุญมือนะครับมากๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นบุญมือของผมเนี่ยมากๆนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการศึกษาให้กับคนรุ่นหลังๆเนี่ยได้รับชมนะครับปืนที่หายากนะแบบนี้นะครับต่อๆไป นะโอเคนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องเพชรเนี่ยเป็นอย่างสูงนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับเดินทางมามอบให้ด้วยตัวเองนะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ